Hi guys, welcome to Learn English. Today I'm going to talk to you about the English conversation for beginner. สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้นะคะ Teacher จะพาเด็กๆไปฝึกพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะลูก วันนี้มีพี่แนนโนแล้วก็น้องพนักงานเสิร์ฟนะคะ จะพาเด็กๆไปสมมุตินะคะว่าถ้าเด็กๆอยู่ในร้านอาหาร ซึ่งร้านอาหารนี้ภาษาเดียวที่เด็กๆจะสามารถสื่อสารกับทางร้านได้ก็คือภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าร้านนี้ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะคะลูก เด็กๆมาสังเกตกันว่าพี่แนนโนจะมีวิธีการพูดกับน้องพนักงานเสิร์ฟยังไง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว let's go อ่ะ เดี๋ยวมันเป็นการ duet กันระหว่างพี่แนนโนแล้วก็น้องพนักงานเสิร์ฟนะคะลูก ประโยคแรกพี่แนนโนบอกว่า hey hey เหมือนเป็นการแบบทักทายก่อนที่จะสั่งอาหารใช่ไหมคะ น้องพนักงานบอกว่า What would you like to order? What would you like to order? คุณอยากสั่งอะไรคะ พี่แนนโนบอกว่า Can I have some pizza with the salad please? Can I have some pizza with the salad please? ฉันขอพิซซ่ากับสลัดนะ How about some drink? How about some drink? เครื่องดื่มล่ะคะ Just water please. Just water please. เอาแค่น้ำเปล่าค่ะ น้องถามทวนอีกรอบว่า Just water? Just water? แค่น้ำเปล่าเหรอคะ Yeah. Yeah. ใช่ค่ะ น้องถามต่อว่า Anything else? Anything else? เอาอะไรอีกไหมคะ พี่เนโนตอบว่า No, I think that's all. No, I think that's all. ไม่ค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ Alright, thanks. Alright, thanks. โอเคค่ะ ตามนั้นค่ะพี่ Give me five minutes. Give me five minutes. ขอเวลา ห้า นาทีนะคะ นี่ก็คือบทสนทนานะคะ ลูกระหว่างพี่แนนโนกับพนักงานเสิร์ฟของร้านนี้นะคะ ในการใช้สั่งอาหารนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกพูดประโยคนะคะ ลูกให้ตัวเองจินตนาการว่าถ้าหนูเป็นพี่แนนโนประโยคที่พี่แนนโนพูดทั้งหมดหนูสามารถพูดได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆไป duet กับพนักงานจริงๆนะคะ ลูกในคลิปต่อไปนะคะ ซึ่งคลิปต่อไปเด็กๆจะไม่ได้ยินเสียงพี่แนนโนแล้วนะ เพราะว่าคลิปต่อไปมันก็คือจะต้องเป็นเสียงเด็กๆนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวครูขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ Thank you for your attention. See you later.